สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel คุณสมบัติขอรับเงินสงเคราะห์ สามพัน บาท กรมพัฒนาสังคม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจและที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง อัปเดตเกาะติดกระแสความสนใจของประชาชนกรณีเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งช่วยเหลือรายละไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไปอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เปิดเผยเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือเยียวยาออนไลน์ e-service หรือเงินสงเคราะห์ครอบครัวที่มีรายได้น้อยและผู้ที่ไร้ที่พึ่งช่วยเหลือรายละไม่เกิน สามพัน บาทผ่านการยื่นคำร้องในระบบยื่นคำขอรับบริการผ่านเว็บไซต์หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพที่ให้ไว้ได้เลยซึ่งเงินจำนวน สามพัน บาทเป็นการช่วยเหลือดูแลกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางสังคมซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการพศได้มีนโยบายให้เปิดช่องทางการช่วยเหลือแบบออนไลน์ e-service เพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกและการให้บริการด้วยความรวดเร็วแก่กลุ่มเป้าหมายในช่วงสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ซึ่งจากเดิมที่จะต้องเดินทางเข้าไปขอความช่วยเหลือด้วยตนเองที่หน่วยงานของกระทรวงพม.ทั้งในส่วนกลางและต่างจังหวัดทั่วประเทศสำหรับผู้ที่ขอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือหรือเงินสงเคราะห์ครอบครัวที่มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งแบบออนไลน์ e-service สามารถยื่นคำร้องในระบบยื่นขอรับการบริการสำหรับคุณสมบัติก่อนยื่นเงินสงเคราะห์ สามพัน บาทท่านต้องดูว่ามีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยเหตุที่หัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตทอดทิ้งสาบสูญหรือต้องโทษจำคุกเจ็บป่วยเรื้อรังหรือพิการไม่สามารถประกอบอาชีพได้ สอง ประสบปัญหายากลำบากไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ และคนไร้ที่พึ่งตามระเบียบ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการว่าด้วยการสงเคราะห์ครอบครัว ผู้ที่มีรายได้น้อย และคนที่ไร้ที่พึ่งพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ช่วยเหลือครอบครัวไม่เกิน สามพัน บาทเป็นต้น และข้อที่สาม หลักเกณฑ์การช่วยเหลือขั้นขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของนักสงเคราะห์สังคม หรือเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับมอบหมาย สำหรับการตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อทางกระทรวงพม.โดยผส.ได้ได้รับข้อมูลของผู้ที่ขอรับเงินสงเคราะห์ ในระบบยื่นขอรับบริการทางเจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อโทรกลับเพื่อติดต่อสอบถามและนัดหมายวันที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านจากนั้นเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านตามหลักและกระบวนการสังคมสงเคราะห์เพื่อตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงตามที่กรอกไว้ในระบบ และขั้นตอนสุดท้ายจะมีการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ขอรับเงินสงเคราะห์ว่าเป็นไปตามระเบียบกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการว่าด้วยการสงเคราะห์ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ที่ไร้ที่พึ่งพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยผส.จะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ขอรับเงินสงเคราะห์ สามพัน บาทโดยเร็วที่สุดผ่านระบบกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์เป็นต้นอย่างไรนะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางแอดมินช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม